สวัสดีครับวันนี้ลุงต้นจะมานำเสนอเกาเหลาหมูตุ๋นรวมรสเด็ดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้องเตรียมผักบุ้ง ลวกครับลวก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  ลวกให้กรอบ น้ำต้องเดือดจริงๆแล้วน้ำต้องเดือดมากๆเลยนะครับถ้าน้ำไม่เดือดนี่ มันไม่ได้อะ ของไม่โดน และเราก็เตรียมจานครับ ส่วนผสมสำคัญเลยเนี่ยคือเป็นน้ำส้มที่รสเด็ดของลุงต้นแท้ๆ อันนี้คือสูตรลับนะครับไม่เหมือนน้ำระเบิดนะครับแล้วก็พริกสักนิดนึง นะครับ น้ำตาลครับขอนิดเดียวนะครับ เหยาะมากอร่อยมากเหยาะน้อยอร่อยน้อยนะครับเราตั้งไว้ ตั้งไว้เสร็จนะครับ เราก็จะใส่ผักบุ้ง ให้เรียบร้อยนะครับ และเราก็มีหมูสดหมักอย่างดีของลุงต้นเลย ลูกชิ้นครับใส่ไว้เลยนะครับใส่ลูกชิ้นเรียบร้อยลวกครับผม ลวกหมูสดเนี่ย หมักอย่างดี มันเป็นสูตรพิเศษ ลวกกำลังดีพอแดงๆนะฮะ พอกำลังนุ่มๆนะครับเราก็ใส่จัดจัดลงไป นะครับจากนั้นเราก็ ตับครับตับ ลวกตับตับนี่ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ น่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ตับลงไปครับ ใส่ตับให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนี่คือของสำคัญเลย นี่ อันนี้ของจริง เปื่อยจริงนุ่มจริงครับผม นะครับ เราก็หั่นครับ ปั๊บ แน่นะครับ จากนั้น น้ำตกครับ ของลุงต้นจะเน้นน้ำตกอย่างเดียวเลยเพราะลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ชอบมากเรื่องเกาเหลาน้ำตกเนี่ยสุดยอด นะครับ ปั๊บก็หาย ลูกชิ้นครับกำลังดี จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมเจียวครับ เสร็จปั๊บ ผักโรย ปั๊บพริกไทยนิดนึงพร้อมเสิร์ฟเลยครับ